ก็จะซื้อพระไง ได้ไหม
พระอะไร
อ่ะให้ยืมก่อน
โอ้ยอย่าไปเดี๋ยวไปหลอกเขามันไม่ดีหรอก
เอาให้ยืมก่อนเลย
หลอกเรื่องอะไร
ซื้อเท่าไหร่ก็จ่ายจริง
ก็นี่ไงหยิบมา
ไปหยิบดิคุณ
คุณเป็น อ่ะคุณเป็นพ่อค้าคุณไม่หยิบละ คุณเป็นเจ้าของ
ขอผ่านตรงกัน
ซื้อหมื่นกว่าบอกแสนหนึ่งไม่เอานะคอนเทนต์เงี้ย
เขาเรียกคอนเทนต์อะไรนะ
คุณแล้วแต่คุณจะคิดแต่ผมเราซื้อจริงขายจริง
แล้วทำไมคุณถึงชอบว่าผมคอนเทนต์ขยะ
ขยะมันยังมีคุณค่า เขายังเอามารีไซเคิลได้ตัวมึงรีไซเคิลอะไรได้มั่ง
<laughs> อ่ะ อ้าว
ไม่มีอะไรเลย
อุ
เหรอ
ใช่ป่ะ
้ย
ตายไปก็รีไซเคิลไม่ได้
คุณพูดแบบนี้ผมจะฟ้องคุณ
ขี้หมาขี้ไก่ยังเป็นปุ๋ย
ยังมีเป็นปุ๋ย
<laughs>
แล้วของมึงไง
คุณพูดแบบนี้ผมจะฟ้องคุณ คุณว่าผมเป็นคอนเทนต์ขยะ คุณก็เลื่อนผ่านไปสิครับ
ผมเลื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณชอบไปพาดพิงคนอื่นเขาแล้วผมก็ต้องดูว่าพาดพิงใคร
อ้าว
ผมก็จะเอาที่พาดพิงอะ ไปบอกเขาอีกทีหนึ่งบุคคลที่สามให้เขามาฟ้องคุณ
เอาแต่ผมเชื่อว่าคนที่รับชมคอนเทนต์
เขาเข้าใจ
เขาน่าจะมีวิจารณญาณในการรับชมครับ
ว่าขยะจริง
<laughs> อ้าว
พระหมื่นกว่าไม่ต้องทำบ่อยๆหรอกเขาทำองค์เป็นล้านเดี๋ยวนี้องค์หนึ่งสามล้านห้าล้านเขายังไม่ลงคอนเทนต์เลยว่าใครเป็นยังไง
ถ้าคุณว่าผมคอนเทนต์ขยะอีก ผมจะ จ้างทนายฟ้องคุณ
อ่าเอาดิ
อ้าว พี่หมอดี
เนี่ยป่าผมมีเจ้าพนักงานเป็นพยานมันจะมาฟ้องผมอยู่เรื่อยเลย
อ้าวอ่ะ ซื้อเลย เสียเวลาเท่าไหร่
หมื่นสาม หมื่นสาม
แปดพันจบ
โอ้ยซื้อมาเป็นหมื่นเก็บเถอะ
ทำไมอ่ะ ก็แปดพันก็พอ
เอาหมื่นสองกำไรสองพัน
อ่ะหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง จบจบ
แม่พอเวลาออกคอนเทนต์มันซื้อง่าย
แล้วเป็นตัวจริงอ่ะแล้วเป็นตัวจริงอ่ะ
เออแล้วเวลาคืนมันพอมีบัตรอะไรก็ง่ายหมดแหละพอเวลาคืนทำคอนเทนต์มั่งดิ
อะไร ทำไม
ผมซื้อคุณไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพระคุณเก๊คุณผมขอคืนคุณครับแล้วก็ลงไปเลย
มีหรือเปล่าแล้วทำไมคุณไม่ทำอ่ะ คุณมีหลักฐานเปล่า
ผมไม่เคยคืนใคร
ผมเสียหายนะ คุณพูดแบบเนี้ย
ไม่ส่วนตัวผมผมไม่เคยคืน
บัตรเนี่ยผมไม่เอาก็ได้ นี่
สุมาเอี้ยงสุมาเอี้ยงเล่นพาด้วยบัตรเหรอครับ
นี่นะครับ โอ้เล่นด้วยบัตรครับพี่หมอ
อ่านี่
อันนี้คนก็จริงด้วย บัตรก็จริงด้วยไง
เรานี่
สองสอง
ระดับ
สองกระทอกไม่ดีเหรอ
เจ้าพนักงาน
จริงๆ ผมจะบอกว่าบัตรเนี่ย
อันนี้ไปใส่ใส่ตู้เกิดไปเลยก็ได้
จะบอกว่า ผมเอาไว้ให้คนที่เขาเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวไปวางไว้ที่
อ่า ไม่ได้เป็นพระ แล้วก็ อ่า ไม่มีความรู้จริงๆ เอาบัตรไว้เนี่ย ให้เอาไว้เขาให้อ้างอิงได้
บัตรมีได้แต่ว่าไม่ใช่ทุกองค์ที่ต้องมีบัตรเข้าใจเปล่าไม่งั้นคุณจะเล่นพระไม่เป็น
ใช่จริงๆก็คือ ลูกค้าผมบางคนเขาก็แบบว่าเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ๆ แล้วเขาก็แบบว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาก เอาบัตรเนี่ยไว้เป็น
ลูกค้าเวลามีแล้วเขาสบายใจกว่า
ใช่เขาสบายใจแต่คือคนที่เก่งๆแล้วอ่ะไม่จำเป็น
อ่า อ่าถูกถูกถูก
อันนี้ผมเอาไว้ให้คนที่เขาแบบอยาก เพิ่งเข้ามาเล่นหรือว่าไม่มี
โอ้
ข้อมูล
งั้นแสดงว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของคุณนี่เพิ่งเล่นหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ก็ ผมก็อยากเชิญชวนไง
ใช่ใช่
เราให้เข้ามาเล่นพระกันเยอะๆถึงจะเล่นไม่เป็น แต่ก็แบบเอ้ยเขาเดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการไปไกล ก็มีบัตรเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาสำหรับคนที่ไม่เป็นนะ
อ่า
คืออย่าไปดราม่าอะไรมากนะครับ
ครับ
ก็ ส่วนเรื่องคอนทงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ซื้อเอาคอนเทนต์ไหมครับ
เอาเอาตังค์ไป
เท่าไหร่เนี่ย
เป็นไง คอนเทนต์ขยะอะไรอ่ะ
นี่จ่ายจริงนะครับ
อ้าว
นี่รับเงินแล้ว
คอนเทนต์ก็คือแล้วแต่ผมว่าแล้วแต่นะเรื่องคอนเทนต์อ่ะอยู่ที่คนใช่
คนดูเขาเป็นไง คนดูเขารู้
เขามีวิจารณญาณในการรับชมถูกไหมเออก็คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็
อ่า
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านถูกไหมครับแต่ผมเชื่อว่าโลก
ส่วนใหญ่เขาก็จะเลื่อนผ่านคุณนี่แหละไม่ต้องพูดเยอะหรอก เขาดูคุณสองวิสามวิเขาก็เลื่อนแล้ว
<laughs> ถ้า ผมไม่เคยซัดใครเลยนะถ้าดีอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ปล่อยผ่านไป
คุณจะมาซัดผมเรื่องอะไรผมไม่เคยทำคอนเทนต์อะไรแบบคุณ
แล้วทำไมผมทำคอนเทนต์อะไรแล้วผมซื้อจริงจ่ายจริงไหมอ่ะพูดสิ
ไง
จริง
จริงไหมผมว่าผมต้องไปจ้างทนายฟ้องเขาแล้ว จริงๆพี่ป้าสวัสดี
คุณจะซัดเขาเนี่ยคนดูลูกน้องเขา เนี่ยลูกน้องเขาเนี่ยหนึ่ง
ผมมีเรื่องว่ะ
มีเรื่องกับใครพี่
ต้นท่าประจันทร์
โอ้พ่อผมพี่ขออนุญาตก่อนพี่
อ้าว
กูไม่สนว่าใครจะโกรธจะเกลียดจะให้ฟัก ที่กูสนคือกูยังทำในสิ่งที่ใจรัก กูไม่สนจะไปสู้รบตบมือกับใครนัก แต่กูยังสู้กับใจตัวเองและกูไม่เคยพัก กูไม่สนในพวกที่มือไม่พายจะพูดอะไร กูสนแค่พายยังไงให้ไกลเปิดให้แม่งพูดไป กูไม่สนแล้วคำดูถูกดินทาของผู้ใด ช่างแม่งเด็กชีวิตกูมายุ่งไรไม่